ก็ขอกล่าวสวัสดี เพื่อนๆน้องๆ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้ ถ่ายทำคลิปสั้นๆนิดหน่อยนะเกริ่นหัวเรื่องให้ ท่านได้ชมและได้เห็นนะ และลุงลพบุรีก็ จะเอา ภาพถ่ายของปี55นะ กับปี63นะที่ลุงลพบุรีถ่ายไว้ เมื่อปี55นะลุงลพบุรีได้อธิษฐานจิตถ่ายนะเพราะอยากจะเห็น แสงสว่างนะ ที่สว่างออกมาจากหน้าอกพระเหมือนกับลุงลพบุรีเคยเห็นในห้องพระนะ ที่ตั้งใจรอถ่ายมาตั้งหลายเดือนและไม่สามารถจะถ่ายได้นะ ก็ตัดสินใจ อธิษฐานจิตนะบอกหลวงปู่ท่านแล้วก็ขอนะหยิบ นี่นะพระสมเด็จองค์นี้นะมาเข้ากล้องถ่ายนะ ถ่ายประมาณ20กว่าภาพนะ แล้วก็มาคัดเอาภาพที่ว่าดูแล้วเห็นว่า มันดีมันใช้ได้นะ นำออกมาทำคลิป หรือว่านำเอามาเป็นภาพนะ ให้เขาได้รู้ได้ดูได้เห็นกันนะว่า พุทธคุณในพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะมีอยู่จริงนะตามที่ลุงลพบุรีได้พูดไว้หรือว่า คุยออกคลิปไปแล้วนะที่แล้วนะ เมื่อวานนี้เป็นคลิปเมื่อวานนะ ก็ไม่สามารถที่จะต่อนะเป็นภาพนิ่งได้นะเพราะมันยาวอีกอย่างหนึ่งก็การตัดต่อนะเครื่องไม่ทำงานนะ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมันยาวไปหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะ วันนี้จึงต้องมาถ่ายใหม่นะ เป็นหัวเรื่องนิดหน่อยให้รู้นะว่านี่คือพระสมเด็จอรหันตธาตุในเนื้อยางชันนะ ยางชันที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยอายุ ก็ตกร่วม200กว่าปีนะตั้งแต่สมัยสมเด็จธุดงค์นะอยู่กับพระอาจารย์ท่านคือหลวงปู่แสงนะในดงพญาไฟนะ และที่เห็นห่ออยู่นี่นะคือ เนื้อยางชันจากต้นยางนะ ห่อพระไว้นะไม่ให้เกิดการชำรุดนะ หรือผุพังไปตามกาลเวลานะ และคราวนี้ก็ ยางชันยางไม้นะเมื่ออายุ200กว่าปีหรืออะไรแล้วนะมันก็จะ เขาเรียกว่าตกผลึกเป็นอำพันนะ เห็นไหมเปลี่ยนแปลงกายภาพนะเป็นอำพันนะเนี่ย อำพันก็เหมือนแก้วนะ ยางไม้จากสีขุ่นๆนะ เวลาอายุครบหรือว่า100กว่าปี200กว่าปี300ปีอะไรพวกนี้มันก็จะตกเป็นเขาเรียกเป็นอำพันเป็นผลึกเป็นแก้วนะแข็งปักเลยนะเนี่ย เห็นไหมแห้งนะ แล้วก็ใสนะ เนี่ย ก็ทำให้เราได้รู้และยืนยันได้ว่าพระองค์นี้นะ ถ้าคุยกันแบบไม่รู้นะ ได้อายุ แน่นอนถูกต้องนะว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังของหลวงปู่สมเด็จแน่นอนนะ และถ้าท่านไม่รู้ที่มาที่ไปนะก็คง พูดและคุยกัน ไม่รู้ว่าตกลงว่าที่ห่ออยู่มันคืออะไรนะ เนี่ย พอลุงลพบุรีรู้ใช่ไหม จึงได้มาเฉลยนะแล้วก็นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมได้ดูกันนะ อย่างนั้นนะก็ไม่มีใครรู้นะแม้แต่เจ้าของพระที่ให้มาคุณลุงประเสริฐมณีโรจน์ก็ยังไม่รู้นะ ว่าข้างในหรือว่าที่ห่อกลมๆลูกอมหลวงปู่โตนะมันคืออะไรนะ เคก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายและถึงเวลานะ จึงได้ มาทำคลิปและเปิดเผยให้ท่านได้ชมกันนะว่าจริงเท็จเท็จจริงนะมันเป็นแบบนี้จริงๆและมีอยู่จริงนะ และลุงลพบุรีก็ได้สร้างตามนิมิตท่านเสร็จไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี เริ่มต้นปี 2556 นะฮะเสร็จเอาประมาณปี 60 นะ และทุกอย่างก็สำเร็จเสร็จไปหมดแล้ว ก็ เชิญชวนนะ ทุกท่านได้มาลพบุรีก็ไปกราบนมัสการท่านได้นะ ที่วัดศรีธรรมโสพลดงจำปานะเดี๋ยวลุงลพบุรีจะมีภาพนิ่งต่อจาก คลิปนี้นะท้ายคลิปนะให้ท่านได้ชมกันและได้เรียนรู้และได้เห็นกัน นะเป็นภาพที่ลุงลพบุรีอธิษฐานจิตถ่ายเมื่อปี 55 นะ แล้วก็มาถ่ายเอาปี 63 อีกนะ แล้วก็เป็นภาพวัดศรีธรรมโสพลที่ลุงลพบุรีได้ไปสร้างไว้นะ ส่วนคลิปต่อไปนะว่าจะทำเป็นคลิปที่งานบุญหล่อหลวงปู่แสงนะ9 องค์ถวาย9 วัดนะลุงลพบุรีจะรวบรวม ภาพนิ่งนะที่ถ่ายไว้แล้วก็หาได้นะ มาทำคลิปต่อจากคลิปนี้ให้ท่านได้ชมกันนะว่า สาเหตุอะไรต่างๆที่สร้างที่ทำนะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นบ้างนะในงานนะ มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ องค์นี้ก็มีนะ งานหล่อหลวงปู่แสงก็มีนะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปท่านจะเข้าใจและรู้เองว่าทุกอย่างเป็นจริงที่ลุงลพบุรีนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็มี ภาพนะประกอบให้ดูท้ายคลิปนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพนิ่งกันดีกว่านะแล้วเราจะได้รู้ว่า ปาฏิหาริย์นะ ของพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อยางชันองค์นี้ มีจริงนะ โอเคฮะเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันนะครับ